เรา 25 Hour นะครับ โอ้ ตกใจเลยนะครับ จิกกบาล 10 ปีแล้วจิกกบาลกันมาตั้ง 10 ปี
Anniversary
โห เป็น anniversary นะครับ จิกกันมาทุกปีนะครับ เห็นกันอยู่ตลอดจึ๊กจึ๊กจึ๊กนี่ ถ้านึกถึงจิกกบาลว่าผมคิดถึงใคร ผมคิดถึงคนนี้คนเดียวเลย ผมคิดถึงคนนี้คนเดียวเลย เนี่ย คนนี้คนเดียวเลยเนี่ย ผมว่า คนเนี้ยคิดถึงคนนี้คนเดียวเลย
ดูเป็นความเห็นเนอะ
ใช่
พอละอ่ะ
อะไรครับ
เรา
คิดถึงอะไร
นึกถึงจิกบาลนึกถึงอะไร
นึกถึงความแบบว่ารุนแรง
aggressive
aggressive เหมือนกับว่า เฮ้ย ของเขาแรงของเขาแรง รายการเขาแรง ดีจริง
แล้วปู่ล่ะคะ
เออนึกถึงเนื้อหาสาระดีๆ ครับ
จริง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 
จริงๆเอาจริงๆอะ
อ่ะพี่บังนึกถึงอะไรครับ
อันนี้นึกไม่ออกใช่ไหมโอเค
พี่บัง
ผมนึกถึงเพลงของจาโคฮะชื่อเพลง Chicken เพราะว่า
เป็น
title รายการเขาไงเพลงจาโคโอ้
ถ้าไม่ใช่คนเบสจะไม่รู้เลยว่างั้นโอเค
นึกถึงคอนเสิร์ตครับ เวลาแบบอยากดูตัวเองเล่น ไม่รู้ไปดูที่ไหนมาดูที่จิกกบาลครับผม ใช่ครับ
ของขวัญสำหรับพ่อจิกบาล10 ปีขออะไรพิเศษนิดนึง
ครับ
อยากให้ร้องทุกคนเลยวงนี้เรารู้ว่าร้องได้หมด เอาทีละคนร้องเพลงที่ไม่เคยร้องตามทั่วไปพี่บังก่อน
โอ้
ตามอายุ
โอ้ให้ร้องเพลงทางดาวเวอร์
ใช่
โอ้โหจะ
ร้องอื่นก็ได้อยากร้องเพลงอะไรร้องเลย
พี่เพลงนี้เลย
ร้องไงวะ two three four โว้
อย่าซ้ำเพื่อนนะ
แค่
ร้องไม่ได้
มันยังไม่ขึ้น
ไม่ยังไม่ขึ้นเลย
สามสี่
ไม่เขายังไม่ขึ้นเลย
เขาดึงอ่ะ
แค่เธออยู่ข้างๆอ้าว
นี่
ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถนนของฉันสวยงาม
เขาบิดด้วยนะ เขาร้องไม่เหมือนแหลมด้วยนะ
จะร้องเพลงอะไรเนี่ย อะไรดีอะเพลงอะไรดีวะ รู้ไหมว่าเธอลืมคนคนนี้ไป รู้ไหมว่าเธอลืมคนที่รักเธอมากแค่ไหน รู้ไหม ฉันยังรักเธอ
เพลงลืมนะครับ ลิ้นกับฟัน ถ้ามันเรื่องใหญ่ก็เรื่องใหญ่ เห็นกระไดถ้ามันมีร่องก็ดี เฮ้ย
เราไม่
เอาไปทำอะไรเอาไปล่องกระไดไปทำอะไร
ก็มันเป็นร่องก็อาจจะได้แบบว่า
ไม่รู้ว่าแต่งเพลงได้วะ ขนาดนี้ อันนี้ต้องร้องเพลงค่ายอื่นเลยไหม
ร้องเพลงอะครับ ให้ร้องเพลงอะนะ
ร้อง
โอ้ย
This is the โอ้
เหมือนกันสุดท้ายอยากให้พูดคำว่าจิกบาลในสไตล์ของแต่ละคน
อ๋อ
แค่คำว่าจิกบาลนะ
ชิคโบ
จิกบาล จิกบาล
จิกบา
ขอบคุณครับ